สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลอาจารย์ เก๊าม้าเก็งนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเพื่อนๆ ฟุตบอลมีการจ่ายน้ำราคาแปลกๆ อยู่หลายคู่นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเลือกเอาตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็มีบอลที่อาจารย์ชอบมาฝากเพื่อนๆ เหมือนเช่นเคยนะครับ บอลที่อาจารย์ชอบวันนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นบอลโปแลนด์ดิวิชั่น 1 เตะเวลา 23:10 น.คู่ระหว่าง GKS เบนชาโต กับ แซนเดจจา นาวีแซก ให้ลองไปที่เบนชาโต ที่ราคาเสมอควบครึ่ง เพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปของอาจารย์ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆ รวยๆ นะครับ